สวัสดีค่ะ ขอข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ค่ะ วันนี้นะคะมาดูอากาศว่าเราจะมีอากาศอย่างไรค่ะ เริ่มจากตัวอากาศผิวพื้นนะคะร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ภาคไทยและเทียบที่อ่านนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก ส่วนใหญ่อยู่บริเวณเกาะสมุยและอ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายเรดาร์สุราษฎร์ธานีนะคะ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ บริเวณอ่าวไทย มีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกจากฝั่งไปทางทิศตะวันออกค่ะ เรดาร์สทิงพระนะคะ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ บริเวณอ่าวไทยและเกาะสมุยค่ะ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกจากฝั่งไปทางทิศตะวันออกค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนบางแห่งค่ะ บริเวณฝนมากสุดเมื่อวานนี้วัดได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตรที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ จะมีฝนและฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะ คลื่นลมนะคะ จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ รายงานคาดหมายสภาพอากาศวันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนและตอนล่างนะคะ จะมีฝนหรือฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ตลอดช่วงค่ะ ก็จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องยูทูบของเราด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว